สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ท่าใหม่จันทบุรี วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผมมาทำการเก็บบรรยากาศร้านน๊อตโตะ ยำปากบานนะครับ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าคิวยาวมากดูนะครับ เดี๋ยวจะไปจองคิวไว้ก่อนนะ
จ้า
แกะหนึ่งหอยแครงหนึ่ง
อ้าว
อะไรกัน
อ๋อหอยนางรม
แล้วก็
อะไรหอยนางรมยังไม่ได้ทำอ่ะ
เอา
มีหอยนางรมเปล่านั้นน่ะ
ให้ยำประกอบ
หอยนางรมยังไม่ได้ทำ
สาระ
แล้วก็
ไข่สามไข่หอยนางรม
เอาเซ็นของให้ชัวร์
พอแล้วมั้งเดี๋ยวกินไม่หมด
มันมีมีหอยนางรมมีหอยนางรมแต่นั้นยัง
ไม่มีนะ
เอา
ไม่มีนี่ไงเตรียมมาแล้ว
เอายำกุ้งลวกอ่ะ
ยำกุ้งสุก
เออยำกุ้งสุกก็พอสวัสดีครับน๊อตโตะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปูกุ้งหกสิบเวอร์
นึกว่าคนจะน้อยนะเนี่ย <laughs>
ลูกค้ามีแต่จะเยอะค่ะแม่ค้ามีแต่จะน้อย
เร็วขูดแกะ
แม่ค้าจะตายกันหมดแล้วค่ะ
พอดีไปเลือกตั้งเลยมาช้าเลย
ขูดแกะมาให้เจ๊ไม่ขูดแกะกินนี่หนูเดี๋ยวกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเย็นบอกไปปะ
ไม้จดแล้วก็ยื่นให้เข้าไปอ่าแล้วผู้ช่วยไปไหนหมดอะวันเนี้ย
ป่วยพนักงานป่วยกันมากกว่าครึ่งร้านวันนี้ตอนเนี้ยจะปิดร้านสี่วัน
พักผ่อนบ้างเหอะ
ใช่ค่ะ
หนูผิดอีกแล้วนะ
อันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้อันนี้ไม่ได้เอามาขู่ลูกค้าใช่ไหมเนี่ย
เติมของหน่อยค่ะ
นี่นะครับได้คิวที่เจ็ดสิบสอง
กลับบ้านปูไข่ดองกุ้งสดอุ้ยเอาผักกลับบ้านมาเลยผักกลับบ้าน
วันนี้พนักงานป่วยกันนะครับเพราะว่าน่าจะด้วยอากาศร้อนเนาะแล้วก็
ตัว หิวหิว
ทำทุกวันไม่ได้หยุดนี่ก็เป็น
เปล่าเขาไม่ได้หิ้วเขาซื้อไปฝากยำหอยแครงรสจัดสองอู้อู้กระเด็น
เล้งครับ
ดีนะคะลูกค้าระวังนะคะเพดานมัด
เหลือเชื่อนะครับ ว่า after ยำคนเยอะแล้วมาเจอน๊อตโตะเข้าไปเยอะยิ่งกว่านะครับดูปริมาณ
สวัสดีค่ะหนูเขียนถุงให้เจ๊หน่อยเลขหนึ่ง
ดูนะครับ
โอ้ยฉันอ่านเป็นยำจัดหนักยังไงวะ
แกงรสจัดสองอย่างสองอย่างเอานี้ก็ได้สองอย่าง แกงสองนะ
หยุดวันไหนครับ
เขียนเลขหนึ่ง
ปกติจะหยุดทุกวันพุธค่ะอาทิตย์หน้าจะหยุดจันทร์ถึงพฤหัสเปิดวันศุกร์
แล้ว
ไอเบล
อาทิตย์หน้านะ จันทร์ถึงพฤหัส
ที่จะถึงเนี้ย
บินนะ
อ่าโอเค
พรุ่งเนี้ย
บินเนี้ยมันคือบินหิ้วนะ
หยุดตั้งแต่วันจันทร์ถึงพฤหัส
โอเค
ถ้าเจ๊เขียนเลขหนึ่งอะคือว่าอันนี้
ตั้งแต่วันจันทร์พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
สองสาม
หยุดถึงวันพฤหัสนะครับ
หนึ่งแล้ว ไข่ดอง
ไม่เอามะม่วงข้าวโพด
อันนี้เขียนอันนี้เขียนเลขสอง
ยัง
แต่ว่าผักกับบ้านนะไปเรียกเขาที
เจอยัง
ไม่เจอไม่ขา
สี่หนึ่งค่ะ สี่หนึ่ง
หนูก็ทำอยู่
ถ้าไม่อยู่จะได้หยุดทำ
ทำก่อน
หยุดทำก่อนก็เนาะเพราะเดี๋ยวเขาเทนะนะในปากบานด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำ อันนี้ไม่ได้คิดตังไว้
โอ้ยเทเดี๋ยวฉันจะด่าให้
อันนี้ไม่ได้คิดตังไว้เพราะไม่รู้
นักกบสี่หนึ่งค่ะ
มันก็เรียกนักกบอีก
อีบ้าเขาหิ้วเป็นรายย่อย
ไม่ได้ยินแป๊บๆ
เดี๋ยวผมจะไปให้ดู
สี่หนึ่งจ้า
เมนูที่ยำเสร็จแล้วนะครับ
ปากคอ
หยุดเดียวแดง ไม่เป็นไรเขาเรียกไม่เขาเรียกไม่
คิวสี่ศูนย์ครับ
มีวัตถุดิบ
นี่ นี่เรียกไม่หาเลยเดี๋ยวค่อยทำเพราะว่ามันมีเยอะมาก
ยำไข่แดง กลับบ้านแยกน้ำ
โอ้โห
รู้เขียนเลขสองให้เจ๊ที
สุดยอด
ไม่รอไปก่อน
กลับบ้าน ไข่แดงกลับบ้านจะ ปลาร้าไข่แดงปลาร้ามะม่วงข้าวโพด
เดี๋ยวเมนูยำเอาไปเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวรอเมนูใหม่ครับ ไปดูข้างหน้าก่อน
น้าเติมของให้หนูครับนึง ของจะหมดแล้วของข้า
มีหนึ่งกล่องแล้วแค่สองอย่างเอง
ขอเติมของหน่อยนะจ๊ะ ยำสามไข่ไม่ใส่ไข่แมงดาเอาไข่กุ้งใส่แทนเขานะ ทานที่นี่ไม่ใส่ปลาร้า
ไปไหนกันเนี่ย
คุณภูแกะ
มีทำบัตรเดี๋ยวหนู
อ๋อ
นี้หนูพักไปก่อนเพราะว่าเองยังมาจองคิวนานยัง
นึกว่า <laughs> จะคิวเท่าไหร่
นานสาม
คนเยอะอะไรขนาดนี้
ถุงละสอง
<laughs>
อันนี้เป็นไข่แดงนะเบลไข่แดง
หนูหยุดร้านสามวันนะไม่สี่วัน
นี่
หยุดร้านสี่วันเปิดวันพฤหัสเอามาส่งหนูวันพุธก็ได้
ถ้ามันไม่ได้หยุดเลย
ทางที่มีสาม
ไม่เอาไม่เอาสี่วันอ่ะ อืมผักบุดภูแกะ
ผมก็อยู่มุมนี้
ขายแค่ของหมดเลยนะ
บอกทำอะไรมาขายแค่ปูไข่ดอง ปูไข่ดองมีเต็มเต็ม
วันนี้น่าจะหมดเร็วใช่ไหม น่าจะน่าจะหมดเร็วใช่ไหม
น่าจะหมดเร็วเพราะว่า
ประกาศ
มีของเท่าไหร่ก็ขายแค่หมด
ประกาศในเพจเลยดิ เดี๋ยวเผื่อคนก็มากัน
ฮะ เดี๋ยวตู้หนูต้องแช่ปูไข่อีกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาหนูเย็นนี้อีกทีนึงเย็นนี้ประมาณหกโมง อ๋อ ได้ได้ได้ อะไรต่ออ่ะอีป่านกูทำอะไรไปแล้วอ่ะ
มึงทำมึงทำจัดหนักต่อเลยจัดหนักต่อเลย
แกะ เออฉันงง
ไข่ก็ไม่เอาไข่แมงดาเนาะ
เออเออเอาไข่กุ้งไข่ไปแทน ยำจัดหนัก
จัดหนักไข่แมงดาแล้วก็
เหมือนมันเออเลอไปหมดแล้ววะ
อันนี้คิดเองเองสิ นะ
ยำมาม่าไม่ใส่พริกของดิบแน่เลย ได้แล้วค่ะ
ของป้าชบา
โอ้ยทำไมตูดใหญ่ล่ะเนี่ย ต้มเล้งยำไข่แมง
ที่เห็นลิบๆอยู่นู่นเป็นยำจัดหนักเลยครับ
ไหนเกมปลาร้าไหมไม่ล้างอ่ะ
ฝั่งตรงข้ามก็จะมีทุเรียนขายด้วยเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ชม วันนี้จะเก็บหลายคลิปหน่อยนะครับ
ลูกค้า ลูกค้าที่ยืนหน้าร้านตอนนี้อยากให้เป็นลูกค้าผู้ชายอีกนะ เพราะเดี๋ยวถ้าเป็นลมไปจะให้แบกขึ้นรถไปเลย
แอบขึ้นรถที่ยังรับฉวางอะเนาะ
ขนาดไม่มีแดดยังร้อนนะเนาะ งงอ่ะ
อากาศอากาศมันอ้าวไง
ปูม้าไม่ใช่เหรอ
อากาศเหมือนพายุจะมาเนาะ
ปูม้า
ใช่
ปูม้าอีกหนึ่ง
เขาบอกให้ระวังเขาบอกให้ระวังสึนามิอยู่เงี้ย
จ้า จริงอ่ะ ตายแล้วว่าจะไปเที่ยวทะเล ใช่จ้า
จ้า
ไปเที่ยวทะเลไหน
ยังไม่รู้เลย
บ้านก็อยู่ทะเล
สังขารหนูจะไปได้หรือเปล่าหนูยังไม่รู้เลย
<laughs>
ไม่รู้ว่าทะเลหรือโรงพยาบาลอ่ะ
ไข่แดงจัดหนัก
ต้องหาวันหยุดบ้าง มันมันยำทุกวันมันก็ล้าเนาะ
หยุดหยุด หยุดทุกวันพุธ หยุดทุกวันพุธค่ะแต่หยุดก็เหมือนไม่หยุดอะ
<chuckles>
ยำจัดหนักหนึ่งอุ้ยนะจัดหนักอันนี้มันสองงานอะ เอาหอยออกที่ ไม่เอาอ่ะขี้เกียจเลือก
น้ำยำสองชุดน้ำอะไรอ่ะ
ได้แล้วเจ๊นางใจเย็นเนี่ยจะถึงแล้ว
มีจ้ะ
สี่สิบสามแล้วอีกสิบคิว
ร้านหนูเอาจะทำจะหนักเนาะ
สุดยอดจริงๆ
นี่จะหนักนะ
ใช่ใช่ เอาไข่แดงไปก่อน
วุ้นหนึ่ง
ที่อันไหนวะ
ใส่
อ่าเลยครับ เดี๋ยวนะ ไปดูหลังร้านกัน ผมยังเหลือยาวไกลครับ
ว่า
ได้ค่ะดิ
ทำอะไรหนู อันนี้สี่สอง รับว่า ยำสามไข่ ร้อยสิบบาท
ค่ะยำปูม้า เจน้ำใหญ่ กลับบ้าน
มีรับหิวปะเนี่ย
แยกน้ำด้วย
ลูกค้าท่านไหนที่สั่งหอยนางรมใส่ปลาร้าถ้าเกิด
ยืนรอยำแค่ถุงเดียวเนี่ย
ได้ไปเป็นหอยนางรมไม่ใส่ปลาร้าอย่า
แค่นี้
ไปทำเป็นน้ำพริกเผา
เหมือนเดิมนะครับ ด้านข้างก็จะมีไก่ทอดขาย วันนี้ไก่ทอดบานเลยครับ ถ้าหิวก็มีอะไรรองท้องนะครับ ใกล้ๆกัน ผมยังไม่รู้หาโต๊ะได้เปล่า
เอาสี่สิบสามนี่ที่กูอันนี้มันสี่หนึ่งที่กูเสียบอะ
เออ
แล้วสี่สามก็อยู่ปะเนี่ย
ก็สี่สามเขากินร้านด้วย เดี๋ยวคนตกใจ
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวขอพักเครื่องก่อน
อันนี้หนู